สวัสดีค่ะ น้องสกายหงมู่ไทยแลนด์นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับทำไมถึงต้องปลูกไม้ฮวงหัวลี่ พยุงไหหลำพยุงเวียดนาม ประการแรกเลยเป็นไม้ต่างถิ่นไม่ใช่ไม้ห่วงห้ามในไทย ปลูกขายส่งออกได้และเข้าแก่นไวกว่าไม้ชนิดอื่น เข้าแก่นปีที่สามหรือปีที่สี่ค่ะ แล้วก็ สิบถึงสิบห้า ปีสามารถตัดขายได้ปลูกได้ทุกพื้นที่ในไทย ไม่ว่าจะเป็นที่ราบลุ่มที่ราบชัน ดินหินปนทราย ดินเหนียว ดินเค็ม ปลูกได้แม้แต่ดินลูกรัง และการดูแลไม่ยุ่งยากเลย แถมราคารับซื้อคืนก็ยังแพงเป็นอันดับต้นๆ กิโลกรัมอยู่ที่กิโลกรัมละหมื่นถึง หมื่นห้าพัน บาท ส่วนราคารับซื้อคืนก็จะขึ้นอยู่กับลวดลายของไม้ โดยประมาณการจะซื้อเมื่ออายุครบอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ปี แก่นไม้ก็จะมีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ กิโลขึ้นอยู่กับการดูแล และทางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ของเรานั้นยังรับประกันราคาซื้อคืนไม้ในกิโลกรัมขั้นต่ำที่ ห้าร้อยถึงห้าพัน บาท ดังนั้นเกษตรกรไทยสามารถเชื่อมั่นกับทางบริษัทหงมู่ของเราได้เลย ในอนาคตสามารถส่งออกได้แน่นอน และรับซื้อคืนจริงส่งออกไปยังตลาดจีน มีใบรับรองสายพันธุ์ให้กับผู้ซื้อทุกท่านค่ะ ทางเรายังมีแปลงปลูกสาธิต แล้วก็แปลงปลูกจริงที่จังหวัดน่าน ท่านไหนสนใจเข้าเยี่ยมชมก็เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ก็เปิดตั้งแต่ แปดโมงถึง ห้าโมงเย็น หน้าร้านก็จะอยู่ตรงข้ามศูนย์ราชการจังหวัดน่าน ก็ส่วนแปลงเพาะก็จะอยู่ที่อำเภอท่าวังผา ส่วนเพจหรือว่า Facebook ก็สามารถติดตามได้ที่เพจไม้ฮวงหัวลี่ พยุงไหหลำ พยุงเวียดนาม YouTube ก็เป็นคุณโต้งไผ่ยักษ์น่าน ก็จะมีข้อมูลต่างๆให้เยี่ยมชม ถ้าเกิดว่าท่านไหนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สนใจติดต่อเข้ามาที่น้องสกายเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ เจ็ด สี่ หก ห้า ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ